ตัวที่เราเล่นนี่มันชื่อว่าพิคาชูนะ เราอาจจะพูดน้อยหน่อยนะ เพราะว่าเราไม่เชี่ยวชาญเรื่องโปเกมอนอะ ใครที่เชี่ยวชาญมาบอกเราหน่อยก็ได้นะว่าโปเกมอนแต่ละตัวชื่ออะไรนะ เพราะว่าเราถนัดแค่ตัวเนี้ย เรารู้สึกว่าตัวนี้เล่นง่ายนะ ไม่เหมือนตัวอื่นเลย ตัวนี้จะเล่นง่ายมากเลยนะทุกคน แบบเล่นง่ายจัดอะแต่ถ้าเป็นตัวอื่นนี่เราเล่นไม่ถนัดเลยนะ ตัวนี้จะถนัดตัวนี้มาก แต่ถ้าเกิดไอตัวนี้แบบมีคนใช้แล้วเราก็จะไปเล่นเป็นมิกมิคิวนะ โอ้ยเพื่อนไหวไหมเนาะ อาจจะต้องรอ skill โหลดนิดนึงเนาะ มันโหลดช้านะทุกคน อันนี้คือกำลังโดนศัตรูสองนะ ในช่วงขณะหนึ่งก็จะโดนสองนะ ก็จะเหลือ9นะ ตอนนี้เราก็รอเพื่อนนะ เพราะว่าคือตามที่เราเคยบอกอยู่กันคนละทิศคนละทางแล้วอะ อันนี้มาช่วยเพื่อนก่อนนะ หรือเพื่อนไม่รอดนะทุกคน ต้องรอ skill cooldown นะ แล้วก็อย่างนี้นะ โอ้เพื่อนไม่รอดอ่ะ อย่าว่าแต่เพื่อนเลยเราเองก็ไม่รอดเหมือนกันนะ อ้าวเรารอดเฉยเลยแบบงงๆคิดว่าตัวเองจะไม่รอดแล้วอะ ไม่น่ารอดแล้วล่ะทุกคน ไม่นะไม่นะเพื่อนเพื่อนช่วยหน่อย คือเลือดเราน้อยมากแบบน้อยจัดเลยแล้วคือตายแบบตายจบเลยนะ เรียบร้อยนะเสร็จไปแล้วนะเหลืออีก2ป้อมด้านล่างนะทุกคน ใช่ถ้าจะดูสแต็กเราต้องดูอย่างนี้นะ แต่นี่คือเรามาเล่นในโหมดอันนี้นะทุกคน มาทำภารกิจนะ ก็คือเราไม่ได้เล่นในโหมดแรงนะเรามาทำภารกิจนะวันนี้จริงๆก็ว่าจะมาสอนทำภารกิจนั่นแหละ แต่ว่าทีนี้คือมันเพลินไปหน่อยเนาะ อันนี้ประมาณ70เปอร์นะยังไม่ได้นะ อันนี้คือเรามาสอนเล่นเกี่ยวกับภารกิจนะทุกคน มันก็ไม่มีอะไรมากก็แค่ต้องการจัดการให้ได้ โหมดที่เราเลือกนี่เป็นโหมดยากนะเราลืมบอกเนาะ อันนี้เราจะไปดันป้อมด้านล่างนะ เพราะเรารู้สึกว่าแบบ ยังไงก็แบบ ยังไงเราก็แบบอันนี้อะทุกคน ถ้าเกิดแบบอันเนี้ยนะ เพราะว่าอันนี้คือเราเล่นเป็นทีมนะทุกคน แบบเป็นทีมดีอะ มันก็เลยแบบโอกาสที่จะรอดสูงมาก ขาดอีกเท่าไหร่ 29 เรียบร้อยนะ โอเค เรียบร้อยนะทุกคน โอ้โห แบบยื้อกันไปนานมาก มันนานเกินปะ ว่าไหม นี่ขนาดภารกิจเป็นโหมดยากเด้อ โอ้โห เราก็รู้สึกว่าแบบ ไม่ว่าโหมดไหนมันก็ยากเหมือนกันอะ ถ้าไม่มีความเป็นทีมก็ยังไงก็แพ้ ดูทรงแล้วอะ ทุกคนคิดเหมือนเราไหม คือถ้าเล่นเป็นทีมโอกาสชนะสูงกว่า ถ้าเป็นทีมตั้งแต่ทีแรกนะ โอ้ยจะต้องหลบออกมาแล้วไม่งั้นเราตายนะ โอเค